สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ครับผมสวัสดียามเช้าครับวันนี้ก็อยู่กันที่สระพังลานนะครับผมคลอง คลอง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 ดินนะครับภารกิจวันนี้เป็นภารกิจ เอ่อมาทำความสะอาดคลองนะครับกับทีมงานคลองสะอาดนะครับ <laughs> ญาติญาติผมเองครับทั้งหมดนี้ครับก็เช้านี้มาถึงประมาณแปดโมงนะครับวันนี้กินข้าวกันก่อนนะก่อนจะลงมือก็วันนี้เดี๋ยวเอาอวนกักตรงนี้นะครับแล้วก็รื้อครับรื้อหว่านแหครับซึ่งเมื่อวานน้องชายมาว่านกันแล้วนะครับเมื่อวานผมไปตกปลาอยู่เขื่อน วันนี้เขาจะมาตรงนี้แล้วเพราะเมื่อวานรวยกันน่าดูนะวันนี้คิดว่าปลาน่าจะมารวมตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำการกักอวนแล้วก็รื้อนะครับรื้อผักบงไอ้ผักบุ้งออกแล้วก็ว่านแหกันนะครับวันนี้ทีมงานจ้องปลาผุดนะครับ นะ
เดี๋ยวก็ดูตัวเป็นโล
<laughs>
ครึ่งโลเปล่า เออ
โอเคเริ่มแล้วครับบรรดาอาก็ทำการกั้นทางด้านหัวนะครับ กั้นอวนไปแล้ว เป็นตากล้องอย่างเดียวได้ไหม <laughs> โอ้เนี่ยบอกน้ำตื้น โอ้ตะคอเลย
ออมกันนะไม่เราตัวเตี้ยด้วยแหละ
เออ <laughs> อาเตียอยู่ตรงนู้นนะครับกว้างเหมือนกัน กักกว้างเลยแต่ลืมไม่ยากหรอก ผักบุ้งนะครับ
ได้แล้วไหม
จะทำการรื้อครับเพิ่งเพิ่งเริ่มทำการตัดรื้อข้างหน้าโดดเลยครับเมื่อกี้ปลาช่อน
ตกใจรู้เอาท่านเลย
อ่าติดแล้ว ฉลาด ปลาอะไร ตะเพียนติดฮะแสดงแววดีเว้ย เมื่อกี้ปลาโดดไปแล้วการ เออปลาโดดออกไปแล้ว
ป่ามอยู่นี่
นู่นข้างหลัง หรือไงหรือ เออการเช็คตีนหน่อยดิ
ดึงนี้ขึ้นมาก่อนอันนี้
นี่มาแล้วครับปลาตะเพียนตัวแรก
หรือทางนู้นก่อนไหม ไหน
อันนี้มันเตี้ยไปเปล่ามันต้องเอาตะคัดขึ้นข้างบนหรือเปล่า
ขึ้นไหน
เนี่ยมันจะโดดอะ
ไม้สิ นู่นอยู่คายืมสัก กิ่งดิ
อวนระลึกใช่ไหม
เอ้า
เอา <laughs> นี่ปลาตะเพียนตัวแรก
เอาอันนี้ขึ้นก็เดินไล่ตีนได้
ครับ แต้มแรกเอาเลิกเอาชัยก่อนเอาแหละตกชะโด
ได้
<laughs>
แล้วมันอะไร
โอเคด้านหน้าเช็คเรียบร้อยนะครับไปไปช่วยกันเลยด้านหลัง
เป็นตะโกกกับบาลาเพียนเนี่ย เหรอ ปลาตัวใหญ่ๆอ่ะ
เป็นไง
เนี่ยเราเขาแล้วเสียตัวแล้วเรื่อยๆป่าใต้อวนเยอะแยะหมด
สถานการณ์เป็นไงปลาเยอะ
ป่าเยอะแยะหมดเลย
ปลาจะเข้ามาหาเราใช่ไหม
เข้ามาแล้วเข้ามาได้ตัวแล้ว
เออได้ช้อนเหรอวะ
ตัวว่าเป็นตะโกกับปลาตะเพียน
ไปได้ปลาช่อน
ไม่
เหรอ
อวนในอวนในถุงมีตื่นยังไง
อ๋อนี่ปลาก็เยอะ
เยอะ
โอ้โหมาแล้วโอ้โห
ไอ้ปลาพวกเนี้ย นะเนี่ยเปี้ยงเข้าไปแล้วนะ
อ๋อนี่เอา
เมื่อกี้ตัวใหญ่เหยียบไปอยู่ใต้อวนเยอะแยะหมด
อวนอันนี้อวนมีพก นี่อวนมงคลมีพกเหรออ๋ออันนี้จะจะแล้วจะลื้อจะลากไปกันเหรอ
เออว่าจะลากขยะมีต้นยูคาเนี่ย
ว่าจะไม่ไม่ลากไปแล้ว
ไม่การว่าจะไม่ลากแล้วว่า
ไม่ต้องลากหรอก ไม่ลากหรอกป่าเยอะมากคิ้วเดี๋ยวมันมอก
อาเจียนิดเดียวพอเป็นช่องแล้วก็ดึงขึ้นไป นี่ไง
อ่ะมาลื้อกันเลยครับเดี๋ยว
ถอดล่างไง
ยาวไป มามา อ่ะพร้อมกันแล้วนะครับเกียวเกียวก็ไปวานฝั่งโน้น อันนี้อาใหม่นะครับอาเตี้ยน้องชาย อ่า คนอยู่นู้น
เรามันไม่ใช่กดโง่ๆอ่ะไม่ เราต้องหาใต้ต้นไม้นอนเนินมันง่าย
โอ้โหนี่ไงอ่ะเอาเลยเอาเลยเนี่ย
อี
โอ้
ปลาอย่างนั้นไปโดดเอาทำไร
เอาหมดแล้วมันอยู่ในนี้ก็เอาไปเถอะ อ่ะเป้าหมายคือปลาช่อนอย่างเดียว
เออ
เป้าหมายต้องปลาช่อนสิครับคุณหลานไอ้ปลานั้นเดี๋ยวไว้รอบไป
นี่
ปลาขี้แตก
ปลาตะโกกปลาตะเพียนเยอะนะครับ
รอบใกล้ๆจะกลับบ้านนู้น
แล้วโอ้โหแล้วก็กิ่งไม้ก็ไม่ฟันเอาต่อยนู่น
นู่นเห็นไหม
ไปนู่นมันไกลสิ ไม่ถึง
อ้าวคุณอย่าหมาไม่เป็นไรมันอยู่นี่แหละ
เออมันจะไปไหนกันมา
อ้าวแล้วใครจะถ่ายล่ะอาถ่ายปะล่ะ
ใครจะถ่ายให้เขาล่ะ
เห็นไหมเนาะ
อืมต้องรีบ
ไหนวะ <laughs> พอพอพอทำเสร็จแล้วหายไปไหนหมด ไหนอ่ะอาเตียว่านอ้าวไม่ได้ว่านปลาช่อน ว่านปลานิลละ มันแช่
เออวันแค่
มีตัวป่ะ ไม่รู้
ได้ทั้งตัวมีตัวมันมี
ตัวผมไม่กล้าทอด ดูเนี่ยใช่ป่ะ
ไม่ไม่มองว่ะ ใจเขาเอ๊ะครับ
เออถามดู
ใช่ป่ะ
ไม่ได้ดู
มันขึ้นแบบที่ว่าแหละไอ้มีไอ้มีแต่ฟองกันแหละ โอ้โหไม้ทั้งนั้นเลยเว้ย
บอกแล้วมีแต่ไม้ ฮะ
ไม่เปลี่ยน ไอ้เปลี่ยน
รวบไปออกไปเลยออกไปแล้ว
ไอ้เปลี่ยนนี่นะ
เออ แล้วว่าในเพียรหรือเปล่าล่ะ
เออ
อ่ะไปช่อนคิ้วก่อน เจอยัง
ก้อย
แต่มันวิ่งลงเข้ามาเนี่ย
ไปห่างขึ้นนี้
อะไรอ่ะมันโดนหลังคิวอ่ะ
มันอยู่ในของเยอะพอ อะไรวะตัวมันเลือกกินยังไงก่อน ไปจี
อะไร
จีเนอะ จี
ปลาแล้วตัวนะ จะไปกินเหรอ ว่าไอ้โดเปล่า
ไม่เป็นไร
สด เนี่ย
ปลาจีน ตัวนี้เดียวก็ก้างทั้งนั้นนี่เนี่ย
ไอ้ป่านี่เยอะอะ
ติดขา ดึงไม่เอาออก
เนี่ย ร้อยกว่าตัวอยู่ในนี้
นี่กุ้งนี่ครับ ตัวที่สามอีกตัวอยู่นี่กำลังจับอ่ะโอ้โหตัวนี้ก็โดดดีแท้
ครับ เอาไม่เอาไม่ออก ขาแห่อะไรเงี้ย
กุ้งครับ สี่ตัวทีเดียวได้กุ้งสี่ตัว เนี่ยเหรอ นี่มีกุ้งครับเรามีกุ้ง โอ้ขึ้นดีนะว่าเลย ทำใหม่ได้เลิกว่าแล้ว
ปลาเล็กแตกให้พลานหมด
ก็ดี
เฮ้ยติดตีน แล้วก็ไฟ
โอ้เฮ้ยมีตัวเว้ยมีตัวเว้ย ปาบ้าลงไปงมก่อน
อ่าเล็กเพียบ
กดหมดยัง
กดแล้วครับ
กดแล้วแห่แห่มันอยู่ไหมเอาอยู่ไหมปลา
ดูสิ ให้มันเจอตัวฮะ
เฮ้ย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 จับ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 ของฟรี
วิ่งขึ้นบกเลยเลย
ของฟรีใช่เลย
ขึ้นหรือเปล่า
ไอ้ของฟรี
ปลาจีน
ปลาจีนปลาจีน
เอาละวัว
เนี่ยได้ปะได้ดิ เจ็ดที่อ่ะ
ปลาจีน จีนเยอะ
การเยอะปลาจีน
ไม่แน่ใจจนจนทอดปลาช่อน
มันโดด จะเจอตัว
หรือปลาจีนทั้งนั้นหรือว่าดงนี่
เออแต่ว่าโอ้โหนะที่ขยะเยอะ ขยะเยอะเลยล่ะ ปลาอะไรปลาอะไรน้องต้องจับ
เนี่ยของคิวยังเจอกุ้งเยอะ
ผมหาปลาช่อนนั่นแหละไม่เจอมัน
ปลาอะไรปลานิล
นี่ปลาแล้วอ่ะปลานี้ขึ้นหรือเปล่า
ปลานิลปลานิล ดินเนินมันก็จับหมดละปลานี้ละ เออจะลุดมือ อืม เจอปลาอะไร
ยี่สก
นี่โชค โอ้โหร้อยอ่ะ
เออ ไม่รู้ซอยยี่สกก็ไม่รู้ เหมือนยี่สกไง <laughs> ทีเดียวสี่ตัวคุ้มเลย ได้
นี่ตัวเอง
กุ้งสี่ตัว
รู้ทางนั้นเลย
ลูก ลูกมันสั่งมาให้จับกุ้งผมบอก
เอา
ลูกว่าไงนะ ให้มาจับกุ้ง
ไม่มีปลาใหญ่นะมีแต่ปลาน้อยนะ หาหวานปลาเล็กเหรอ
เก้า
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เป็นกล้ามเลยอะ
น้ำก็กุ้งเลย
แต่มันมีแต่กล้ามล่ะ ตัวอยู่ไหนอะ เฮ้ยอ่าเจอตัวแล้ว กุ้งครับกุ้ง
ออกมาได้ไงนะ
กุ้งกุ้งยกดิ
โอ้
เจอยังอ่ะเจอแล้ว
ได้กุ้งได้กุ้งหนึ่งแล้วได้กุ้งหนึ่งแล้ว
เออมันโดนก้วนก่อนมันถึงจะรู้
โอ้
กล้ามมันก้วน
เอาแล้วออกมาได้ไง เมื่อกี้มันนีบติดอยู่หรือมั้ง
เอาได้กุ้งสามสี่โลก็พอแล้ว สามสี่โลเลย
ตัวเดียว กุ้งตัวเดียว นี่
ปลาฉลาดตัวใหญ่ ฉลาด แผ่น มันเป็น เนี่ยฉลาดใหญ่ อาวาสปลาฉลาดหรือมั้ง
ไม่รู้ ปุ๊บปุ๊บขึ้นมา
อะไรนะลูก
ตัวนั้นตัวนั้นใช่
โอ้ยเอ้ย
ตัวนั้นใช่
มันติดไอ้นี่
เป็นเปลี่ยนปากมัน แล้ว
ชวบชวบชวบ
โอ้ยต้องนาน
ชวบ
เออ
เฮ้ยมันติดไอ้นี่ข้างบน อ่า ปลา ปลาบูกับปลากด
คู่กัน
ปลาบูกับปลากด นี่
ร้อยเยอะ
ทำไงบีแห่อยู่นู่น
ลงเข้าไปเลย
ไกลอ่ะ
นี่ไปใกล้ ที่ไหนนี่
ทำไม ต้องมืออยู่นี่ ปูหนึ่งปลากดหนึ่ง แน่
ของยังมีปรากฏด้วยวะ
ปลาบัวปลากด นี่อันนี้ปลาบู ตัวเท่ากันเลย
เยอะ
นี่ไงได้เด็กปลาแปลกๆเรา เนี่ยเอาที่ใต้มาเปล่า
เฮ้ย
อ้าวแล้วไม่เอามา
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลย
โอ้โห
ย้ายสมกมานี่เลยอยู่เลย
เออปลาเยอะแยะบางคนว่านะฝีมือ ปลานิล
โอ้โห มันมันมีหลายปลาด้วยวะ มีครบทุกปลาเลย
นะโอ้ปลาช่อนไม่ได้ได้ปลาแปลกๆอีกอย่าง
ตัว
อ่าเมื่อกี้ผมก็ไปว่านแหอยู่นะครับแต่เหนื่อยแล้วพอแล้วนะเป็นตากล้องดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้บรรยากาศ วันนี้ก็ของน้องชายครับได้มาหลายตัวหลายแต้มแล้ว เป็นปลาช่อนนะครับของผมยังไม่ได้เลยนะอ๋อสี่ตัวเหรอ สี่ตัว ตัวนี้สี่นะสามตัวใหญ่ดิ เกือบใกล้เคียงโลนะ
โหล
โลอ่ะ
ปลามันอ้วน
อ๋อปลามันอ้วนเนอะเออว่ะหูริมเลยนะ ปลาอ้วนนะครับนี่สี่แต้ม
เฮ้ยถ้าโชคมีน้ำมันนวล
อ่า น้ำเงินปลาหมอหนึ่งแต้ม ส่วนผมเก็บเป็นปลาสร้อยปลานิลปลาอะไรเรื่อยๆนู่นอยู่ที่คิวเกียวนู่นครับผมไม่ว่าแล้วเหนื่อย แปลกนะตอน หรือปลาเยอะแยะเลยพอรอปลาขึ้นไม่ค่อยมีปลาขึ้นเลย นู่นคิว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 อันนู้นคิวอันนู้นเห็นหัวเลย
ไหน
นั่นแหละ
มันหัวไปไหน
มันลงไปเฉยๆเลย
นี่ดีกว่าคิ้วนี่มานี่นี่ฟองนี่
คิวนี่คิวนี่ เอานู่นเออเอา
อันไหน
นี่ตรงนี้ เป็นฟองคุณตัวนะ เออนั่นแหละข้างหน้าเลย
ข้างหน้าเลย เอาไม่รู้แล้วมั่วเอ้าบานด้วยนะ
เออนั่นแหละ
พอดีป่ะ
ได้พอดีเลย
พอดีเร็วคิวเร็วกดตีเร็ว
โอ้ เมื่อเช้าทอดทอดทอดปุ๊บไฟปั๊บเลย
อะไร ปลาอะไร ปลานิลใหญ่ แวบ นินฝ่ามือ
รูดไม้เลยว่ะ
นะที่ใส่ก็ไม่มา
อยู่ฝั่งโน้น
ปลานิลนี้เปล่าที่ขึ้นในการ
ปลาเล็กปลาน้อย
บางทอด ปลาลูกตีน้อยทอด
อ้าว ฝูงปลานิลเนาะ
ไม่รู้อ่ะ ตัวเล็กตัวน้อย อยู่ห้าเซนป่ะ
อยู่
ไม่น่า
อ้าว ฝูงปลานิลแม่แม่ลูกสอง
นี่นี่โอ้น้ำน้ำโยกเลย
เออมันอยู่ตรงนั้นแหละ ตะวันมั่วก็ไม่โดนมัน
ไอ้โก้แน่นอน
สี่โมงเย็นแล้วนะครับก็เริ่มหมดแรงกันแล้วนะครับ <laughs> ไปดูน้องชายมันจะได้ปลา ไหนขึ้นทางไหน ฟิตอยู่คนเดียวแหละ การนี่ ว่านไม่เลิกลาอ่ะตรงนี้เลย
กำมิดพอดีตัวนี้
เหรอ อืมนี่ปลามันเยอะนะปลาต้อยปลาอะไรอ่ะ
เตี้ยไม่ทอน ขึ้นไม่ได้หรอก
ขึ้นมาใหญ่ ห่างมันสั้นเลยไง อืมไซส์เกือบโล ไซส์เกือบโล โหร้อยเงือกหมากันนิ่งแล้วตัวแค่นี้
โอ้โห
อืม
จะให้ตลอดจะเงือก
<laughs> สี่โมงครึ่งครับผมตอนนี้ก็เก็บอวนดีกว่านะเริ่มเก็บอวนนะครับ ข้างหลังให้น้องเก็บข้างหน้า ชิวเก็บนะครับ รู้สึกว่าจะมีปลาสี่เซนนี่ตามอวนนี่ครับตามขนาดตาอวนนี้ติดเต็มเลย เป้าหมายในการกั้นอวนว่านแห่ก็คือหาปลาช่อนกันนะครับส่วนต้นมะใหญ่นะครับซึ่งวันนี้ค่อนข้างจะผิดหวังนิดหน่อยนะครับ
เออปลาดุกได้สองตัว
ปลาช่อนปลามอนะครับสรุปผลงานนะครับแต่ละคนนะครับผมสำหรับวันนี้นี่ครับผลงานครับวันนี้
อืมก็ดูตัวเที่ยวปึ๊ดเลย
ของคิวเกียวได้เยอะนะครับ
มันจะได้ช้อนกี่ตัว
อืม
ของเกียวกับผม
ฮะ
อืม
กุ้งไงตัว
เออว่าไอ้ช้อนแกได้กี่ตัว
น่าดูปลาปลาสลิดตัวใหญ่
ตัวเดียว
ปลาสลิดตัวใหญ่
แล้วไอ้ตัวเล็กๆสองตัว
ตะชิดอ่ะ
โอ้ยดูสองตัวอาทิตย์
ผมได้ประมาณสามสี่ตัวแต่ตัวไม่ใหญ่ตัวก็รุ่นๆเรียงประมาณข่าวนี้
เออ เออ เออ
อ่า
เอาใหม่สองตัว
ยังไม่มีสามตัว
สามตัวใหม่ได้สามตัวนะครับอันนี้ของคิวเกียวได้เยอะครับผลงาน
อันนี้ยังได้ทุกตัวเหมือน
สองตัว
วันนี้นะครับ
สองตัวแล้วโอ้โห
ตัวเล็กตัว
ได้ครบปลาเลยดิวันนี้
นะชิดอยู่นี่นี่ของการกับ
ครับ
กับอาเตียนะครับ
อะไรกันนะเนี่ย
นี่ครับของอาการ
คนกันเลย
การกับอาเตียได้เยอะอยู่ปลาช่อนนะครับ เอาผิดหวังเรื่องปลาช่อนนิดหน่อยก็เลยไปเรื่อยเปื่อยนะครับวันนี้
นี่ ถ่ายตรงนี้ดิ
ไหน
เนี่ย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 ล้วนล้วน
ดูแล้วนี่ไง
ล้วนล้วนเลยเอาล้อไปทับของเขาอีกพอดีตาย
เนี่ยรวมๆกันแล้ว <laughs> เออทับไปเลย <laughs> อ่ะกลับบ้านดีกว่านะครับ
ตายพอดี พอดีอยู่ข้างล่างตาย
ผลงานวันนี้ก็พอได้นะพอได้นะ
หนักครับมันเบาไหม
เป้าหมายก็คือมารื้อว่านปลาช่อนนะครับแล้วก็
เอา ไอ้นักไปทับเบาตาย
ผิดหวังอ่าก็เลยร่อนไปนู่นไปนู่นเหลือในนี้แค่สามคนที่ว่านนะครับ
โอ้ ก็ดีว่ามันมันไม่มันไม่ลมพัด
ก็ยังพอได้นะได้จริงๆตอนรื้อเลยมันน่าจะได้เยอะกว่านี้เพราะปลามันโดดเยอะแต่กลายเป็นพวกปลาหัวเบาปลาตะเพียนอะไรพวกนั้นเราก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับ
เออนั่งแห้งไม่เป็นไร หมดแค่ลำบากอีก นี่นี่กูไปนี่กูจะต้องลำบาก
โอเคถือว่ายังได้นะเดี๋ยว
ลำบากอีกใช่ไหม
ยังไงก็ดูอีกทีว่าเพราะว่าทีมงานจะอย่างนี้จะว่างเฉพาะวัน้อาทิตย์นะครับ
ไม่มีใครที่ให้ โอ ยเวรกรรมไม่น่าไปเลย
ก็ยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามชม
เดี๋ยวไอเลียวมันช่วยทอดแก้
นะ
ไอเลียวมันอยู่เปล่า
ตอนต่อไปแล้วกันนะครับผมสวัสดีกลับบ้านแล้วขอบคุณครับ
ไอเลียวมันจะไม่ค่อยอยู่เดี๋ยวเพื่อนมารับนะ